ในช่วงแนะนำนี้เราให้ส่วนลดพิเศษ ห้าหมื่น บาทครับ เพราะนั้น ราคาที่อยากขายวันนี้ก็คือราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ครับและต่อไปนะครับรุ่น Two Wheel Drive รุ่น Ultra นะครับ รับส่วนลดพิเศษ เท่าไหร่ครับ จัดไปครับ รับส่วนลดพิเศษ หนึ่งแสน บาทครับ เพราะฉะนั้นราคาที่อยากขายวันนี้ก็คือ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ครับรุ่นท็อปนะครับ Four Wheel Drive Ultra เช่นกันครับให้ส่วนลดพิเศษสำหรับ ลูกค้าที่จองในวันนี้นะครับเป็นราคาช่วงแนะนำให้ส่วนลดพิเศษ หนึ่งแสน บาทครับเพราะฉะนั้นราคาที่จะขายวันนี้ก็คือ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ